ผมวานลูกศิษย์ ชื่อชินดิต ผ่า ไม้เก่า ซึ่งเป็นไม้ ประดู่ เขาผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า เขามี ไม้ชิงชัน นะครับอยู่ที่บ้าน ให้ผมไปแวะเอา ที่จังหวัดลำพูน เมื่อวานผมเลยไปแวะเอามานะครับ ก็คงจะทำดาบพร้อมกัน2อัน คือดอกไม้ ดาบที่ไม้ประดู่อันนึง กับ ที่เป็นไม้ชิงชันอันนี้ นะครับเราคอยดูต่อไปนะครับว่าจะออกอันไหนออกมาสวยกว่ายังไง ผมกำลังใส่เขาอยู่ครับ ไปซื้อ กบใส่ไม้ มา เพื่อ ทำบกเค็น2อันนี้โดยเฉพาะ ยี่ห้อที่เขาว่ากันดี นะครับ ราคา 9,000 กว่าบาท อีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งเขาทำมา จากบริษัทเดียวกับ ยี่ห้อดี แต่ว่าเขาทำมาเพื่อตีตลาดล่าง ราคา 2,800 กว่าบาท นะครับ อันนี้ กบสายไม้โนเนม นะครับราคา 980 บาท ผมก็เลยซื้อ 980 บาทมา อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ตั้งใจซื้อมาเพื่อทำบกเค็น2อันนี้เท่านั้น ถ้าเสียก็ทิ้งไป นะครับ ถ้าเปรียบเทียบว่า ซื้อยี่ห้อที่ดีๆซื้อได้อันนี้10ตัว นะครับยี่ห้อที่เขาออกมาเพื่อตีตลาดล่าง ซื้อยี่ห้อ โนเนมนี้ได้3ตัว เพราะฉะนั้นผมคิดถูกหรือผิดไม่ทราบ ผมเลือก ที่เอายี่ห้อ ไม่ดัง นะครับแล้วก็ถ้าเสียก็ทิ้งไป เพราะนั้น ถ้าผมทิ้งไป3อัน ก็เท่ากับผมซื้อ ยี่ห้อที่เขาทำมาเพื่อตลาดล่าง นะครับ หรือว่าผมซื้อมา10อัน ทำงาน ก็เท่ากับยี่ห้อดัง คิดผิดหรือถูกไม่ทราบแต่ว่าผมคิดว่า เอาของใหม่ๆมาดีกว่าเสียแล้วก็ทิ้งไปเสียแล้วก็ทิ้งไป เสร็จแล้วครับขั้นตอนที่1คือการใส่ไม้ ให้ได้ความหนา ประมาณ 30 มิลลิเมตร นะครับพอดี ผมได้ไม้ ชิงชันอันนี้หนามาก ผมก็เลยใส่ให้เขา มีความหนา32มิลลิเมตร เพื่อเวลาทำเป็น ด้ามบกเคนแล้วจะได้กลม นะครับ บกเคนอันบน ที่สีเข้มๆเป็นบกเคนอันแรก ที่ผมทำ นะครับโดยมี พี่คนงานที่บ้าน ช่วยทำตัว ต้นแบบให้ก่อนนะครับตัวต้นแล้วผมมาแต่งเอาทีหลัง นะครับ บกเคนอันข้างบน ทำเมื่อพ.ศ. 2509 นะครับบกเคนอันล่างเป็นผมทำเหมือนกันแต่ผมทำบกเคนของลูกศิษย์คนหนึ่งหัก ผมก็เลยทำใช้ให้เขา นะครับ ผมทำบกเคนด้วยตัวเองสักประมาณ น่าจะเกิน10 อันแล้วครับแต่ว่าเป็นของประจำตัวคืออันข้างบน ปกติจะประจำที่ลำปางแล้วผมมีอีกอันหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพ นะครับคิดว่าบกเคนอันนั้น จะยกให้ ชัยชลัดลูกชาย ที่จะเป็นผู้ที่สอนแทนที่กรุงเทพ นะครับผมเลยทำบกเคนใหม่ขึ้นมา ขั้นต่อไปก็คือ ผมจะวาดความโค้ง ของบกเคน นะครับบกเคนทั้งสองอันนี้ โค้งยังไม่สวย และเมื่อก่อนยังไม่เข้าใจว่าจะทำยังไงโค้งให้สม่ำเสมอ อันที่จริงความโค้งเขา ต้องเป็นความโค้งตาม ส่วนโค้งของวงกลม นะครับอันบน กระด้างกระด้างหมายถึงว่าแทบจะไม่โค้งเลยอันล่างโค้งไม่ได้สัดส่วน นะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นยังไม่เป็นว่าจะทำยังไง นะครับจริงๆแล้วเขาต้องโค้งตาม ความโค้งของ วงกลม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าผมจะทำยังไง เมื่อคืนนอนหลับคิดออกละผมหา รัศมี หรือว่าความโค้งที่ จะสร้างความโค้งที่ดาบนะครับ ผมปักหมุดไว้ตรงนี้ นะครับปักหมุดไว้แล้วก็ผูกเชือก เชือกนี้ก็จะเป็นเส้นรัศมี ก็มาถึงจุดที่นี่นะครับ ผมจับปลายเชือกที่นี่ แล้วผมวาดไป เขาก็จะมาตรงด้ามดาบพอดี อันนี้คือด้ามดาบ นะครับ อันนี้คือส่วนโค้ง แล้วก็โค้งไปอีกด้านหนึ่ง โค้งไปอีกด้านหนึ่ง พอดีไม่มีผู้ช่วย นะครับ การถ่ายทำจึงไม่ค่อยสวย ได้เส้นโค้งของตัวดาบแล้วครับ เส้นโค้งของตัวดาบคือเส้นบนสุดกับเส้นล่างสุดนะครับ ได้ความกว้างของดาบประมาณ3เซนกว่าๆผมได้ความโค้งปอประมาณอย่างนี้ และเดี๋ยวผมก็ จะตัด นะครับ หลังจากตัดแล้ว ผมก็จะเลาะแล้วค่อยแต่งอีกที เมื่อได้เส้น ความโค้งของดาบแล้ว ถ้ามีเลื่อย แบนซอ หรือเลื่อยจิ๊กซอ ก็สามารถ เลื่อย ดาบ โดยใช้แบนซอหรือจิ๊กซอ สำหรับผม ไม่มีทั้งแบนซอและจิ๊กซอ ผมจะต้องถาก ให้ ถากไม้ ให้ได้ความโค้งตามรูปดาบ แต่ว่าการถากก็คือถากด้วยมีด นะครับแต่การถากด้วยมีด ในไม้อาจจะ ลายไม้อาจจะสับไปสับมา เพราะฉะนั้นเวลาเราถาก อาจจะเลยเข้าไป ในตัวที่เรา เตรียมไว้เพื่อทำเป็นดาบ ดังนั้นจึงต้องใช้เลื่อย เป็นขั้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 น นะครับเพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับ ผมจะเลื่อยเป็นขั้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 นไว้ เพื่อเวลาผมถากด้วยมีดจะได้ไม่ลึกเข้าไปในเนื้อดาบ ตอนนี้ผมถากด้วยมีดไปได้บางส่วนแล้ว เนื่องจากว่า ผมใช้เลื่อยซอยเป็นขั้นขั้นไว้เพราะฉะนั้นถึงแม้ เสี้ยนไม้นะครับหรือว่าเนื้อไม้ จะกลับไปกลับมายังไงก็ตาม มันก็จะไม่กินลึกเข้าไปจนถึงเนื้อดาบ นะครับมันก็จะกินไปแค่ตัวที่ผม ซอยด้วยเลื่อยไว้ ผ่านไป10 นาที ถากด้วย มีด เสร็จแล้ว นะครับ ได้หุ่นดาบ เห็นพอลางๆแล้ว ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของ กบใส่ไม้